ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทรรศิกา จางวิบูลย์นะคะ ชื่อมีนก็เป็นนักแปลภาษาเกาหลีไทยค่ะ สำหรับภาคพิเศษที่แปลก็จริงๆสนุกทุกตอนนะคะ เพราะว่าเหมือนจะหักมุมตั้งแต่เริ่มฉากเลย ก็ก็ชอบแทบทุกตอน ถ้าเป็นที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นฉากเปิดตัวของฮาเวียค่ะ <laughs> ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นมุกของลอยค่ะ ก็คือมุกลอยร้องเพลงนั่นเอง ตอนแปลอันนี้เล่มนี้ก็จะมีแบบว่าใส่คนเขียนจะใส่เป็นแบบลูกศรขึ้นลงมาให้ด้วยให้รู้ว่าลอยร้องตรงไหนเสียงสูงตรงไหนเสียงต่ำเรารู้สึกว่านึกภาพตามแล้วมันตลกดีค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลากหลายอารมณ์มากนะคะ ก็ จริงๆมันสนุกเพราะว่ามีดราม่าก็มีเรื่องเรื่องซึ้งก็มี แล้วก็มีความ เขาเรียกเป็นเป็นเทคนิคอะค่ะเป็นเรื่องของวิศวกรรมโยธาที่แทรกมากับระบบด้วยมีเรื่องอิเซไกด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องเผ่าพันธุ์ต่างๆ คือเอามารวมกันมีสัตว์วิเศษด้วย ก็คือเป็นเรื่องที่สเกลค่อนข้างใหญ่แล้วก็หลากหลาย คือมันสามารถสนุกได้ทุกๆตอนค่ะ